เอาใหญ่ฟัดใหญ่มาให้ดูกันครับ
Fight.
ช้างครับประลองกำลังกันเพื่อนๆพี่ เหนื่อยกันครับเพลินๆเอาเขาประลองกำลังกันนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บเท่าไหร่ โอ้ดูเสียงงาเขากระทบกัน วิวธรรมชาติก็สวยงามมากเลยเพื่อนๆว้าว ต่างคนต่างแรงเอ้ยต่างเชือกต่างแรง เอาดันกัน
Here comes the other little one.
เอาเอา โอ้โห เอา ตัวหนึ่งมันจะเสียเปรียบนะครับ เอาเอาไปถึงไหนกัน โอ้ โอ้ โอ้ตกน้ำไปแล้วอีกตัวหนึ่งแพ้แรง โอ้ ตามตามตามไหม
Oh no.
ตัวนี้มันจะยอมแล้วครับเพื่อนๆพี่ๆยอมกันแล้
Oh,
ว
to the death.
โอ้ โอ้โหไปแล้วครับลงน้ำไปแล้ว เออมีอีกตัวหนึ่งมาจ้ะเออสงสัยจะมาดูเฉยๆแล้วจ้ะ ว้าว
Stabbed him really bad with the tusk.
เอามาให้ ดูให้ชมเพลินๆกันนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆเขาประลองกำลังกันเฉยๆไปแล้วฝ่ายหนึ่งชนะก็ต้องมีผู้แพ้ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์โอ้โห ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย